สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็จะมาดูนะครับและคาดการณ์นะครับถึงสิ่งที่มีโอกาสเป็นไปนะครับถึงสิ่งที่นะครับพยายามจะอ่านนะว่าปูตินเนี่ยนะเขาจะทำอะไรต่อไปนะครับในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับเป็นไปได้นะครับว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะเร่งเผด็จศึกนะครับในฤดูหนาวนี้นะด้วยเหตุผลก็คือว่าการสู้รบนะตลอดแปดเดือนมาเนี่ยนะครับก็ทำให้รัสเซียเนี่ยนะครับเหนื่อยล้าเหมือนกันนะก็มีอะไรที่นะต้องเร่งเผด็จศึกนะครับปล่อยยืดเยื้อนานไปเนี่ยก็ทำให้รัสเซียอ่อนแอลงได้นะครับเหมือนการเร่งเผด็จศึกเนี่ยเราจะเห็นนะรัสเซียมีการระดมพลนะ สามแสนนายอีก แสนสองหมื่น นายนะครับเข้าไปซ้อมรบกันนะครับในเขตดินแดนที่รัสเซียผนวกมาจากยูเครนนะครับมีการส่งกองทัพนะครับไปสนธิกำลังกับทางเบลารุสด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมทางการทหารอีกหลายอย่างนะครับมีการสั่งเพิ่มนะครับการผลิตอาวุธต่างๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่คาดการณ์นะครับว่าน่าจะเกิดไปพร้อมๆกันนะครับกับสิ่งที่ปูตินนอกจากจะมีการสั่งระดมพลนะมีการสั่งซ้อมรบมีการสนธิกำลังนะครับร่วมกับเบลารุสนะครับก็ยังมีสิ่งที่ทางปูตินเนี่ยนะครับได้ทำไปก่อนหน้านี้นะทำพร้อมๆกับในเหตุการณ์ระดมพลก็คือการประกาศนะครับผนวกดินแดน นะซึ่งทางรัสเซียเนี่ยได้ทำการยึดครองมาจากยูเครนสี่แคว้นนะมีการลงประชามติแล้วก็ผนวกเข้าไปดินแดนของรัสเซียแล้วแล้วรัสเซียก็ใช้อำนาจนะครับตามกฎหมายของรัสเซียนะครับที่จะปกป้องอธิปไตยของสี่แคว้นนะที่ผนวกมาแล้วเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นขณะนี้ต้องบอกว่านะหวังว่านะครับจะมีการเจรจาสันติภาพให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าสัญญาณที่นะครับปูตินส่งออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าส่งสัญญาณเจรจาออกมาแล้วเนี่ยถ้าไม่รีบเจรจาให้เสร็จนะครับอาจจะไม่มีโอกาสเจรจานะอาจจะลุกลามบานปลายใหญ่โตอย่างรวดเร็วนะครับในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับหรือว่าหลังจากฤดูหนาวเนี่ยนะครับในช่วงประมาณ สามถึงสี่ เดือนนี้ เพราะนอกจากว่าจะมีการระดมพลนะครับมีการผนวกดินแดนนะครับมีการส่งคนที่ระดมแล้วนะไปซ้อมรบนะครับในบริเวณพื้นที่นะที่ผนวกดินแดนแล้วนะพร้อมใช้อำนาจนะครับตามกฎหมายของรัสเซียทุกรูปแบบนะครับในการปกป้องนะแผ่นดินของ รัสเซียอธิปไตยของรัสเซียรวมถึงกองกำลังนิวเคลียร์ด้วยนะครับแล้วก็มีการจัดนะครับผู้บัญชาการนะครับการรบใหม่ในยูเครนละซึ่งตามข่าวก็คือเป็นนายพลนะสายโหดนะเพราะจากสมญานามก็คือนายพลโลกาวินาศเนี่ยนะก็เป็นสายโหดงานใหญ่นะงานยักษ์ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เรามองเห็นการจัดเตรียมมาเป็นลำดับขั้นลำดับตอน นะครับแล้วก็สิ่งที่เรายังมองเห็นต่อไปนะครับก็คือมีการนะครับโยกย้ายพลเรือน ในเขตเคอร์ซอนนะครับที่มีการสู้รบเป็นสมรภูมิเนี่ยอพยพชาวเคอร์ซอนกว่า หกหมื่น คนออกจากพื้นที่เข้าไปในเขตของรัสเซียนะครับมันการอพยพต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เรามองเข้าใจได้ว่าการสู้รบทางการทหารระหว่างรัสเซียกับยูเครนอาจจะขยายตัวอาจจะรุนแรงขึ้นอาจจะหนักหน่วงขึ้นมีการใช้อาวุธที่หนักมากขึ้นนะครับจึงมีการย้ายพลเรือนออกไปเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นดินแดนเคอร์ซอนตอนนี้ก็เรียกว่าไม่น่าจะปลอดภัยนะครับเป็นเขตดินแดนที่อันตรายนะครับสัญญาณต่างๆเหล่านี้นะครับก็ทำให้เรามองเห็นว่าฤดูหนาวเนี่ยนะรัสเซียอาจจะจำเป็นนะครับนะต้องเร่งเผด็จศึกนะครับนะยูเครนนะครับนะเราเห็นการวางกำลังนะ รวมถึงพันธมิตรนะครับเบลารุสนะครับมีกองกำลังรัสเซียเนี่ยนะตีโอบทั้งใต้นะตะวันออกแล้วก็เหนือด้วยนะครับรวมถึงข่าวการมีต่อสายตรงระหว่างกลาโหมสหรัฐกับกลาโหมรัสเซียเนี่ยซึ่งไม่ได้ติดต่อกันมาหลายเดือนแล้วนะครับทำไมอยู่ดีโผล่มามีสายตรงนะระหว่างกลาโหมเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะอาจจะป้องกันความผิดพลาดความเข้าใจผิดของการใช้นิวเคลียร์ ก็เป็นไปได้นะครับก็ดีฮะมีการเปิดรอไว้นะครับนะไม่งั้นแล้วถ้ามีใครลั่นนิวเคลียร์ขึ้นมาก่อนเนี่ยอาจจะเรื่องยุ่งนะเกินกว่าที่คาดคิดนะครับนะอีกอย่างอีกอย่างนึงคือเป็นการเขาเรียกว่าหยั่งเชิงนะเปิดช่องทางนะการเจรจาทางการทหาร นะครับสิ่งที่มองเห็นต่อมาก็คือว่ามีการขีดเส้นซึ่งเขาเรียกว่า defensive line หรือว่า เส้นแนวป้องกันนะจากทางกองทัพรัสเซียมีการวางแนวเส้นป้องกันนี้อาจจะเป็นการสร้างเขตแดนที่ชัดเจนขึ้นนะว่าถ้าเกิดยูเครนนะครับนะลำเส้นนี้เข้ามานะรัสเซียก็จะจัดหนักจัดเต็มนะมีการใช้อาวุธเต็มพิกัดศึกนะเพราะมีการย้ายนะครับพลเรือนออกจากนะเขตพื้นที่นะสู้รบก็จะเป็นไปได้ว่านะจะเป็นการสู้รบใหญ่นะมีโอกาสขยายตัวเหมือนกันรวมถึงนะครับมีการซ้อมรบนะครับนะกองกำลังนิวเคลียร์นะซึ่งยิงจากไม่ว่าจะเป็นฐานยิงนะครับยิงจากเรือดำน้ำนะซึ่ง การซ้อมรบนิวเคลียร์นี่ก็ซ้อมรบทั้งสองฝ่ายทั้งทางฝ่าย nato เองกับทางฝ่ายรัสเซียก็ซ้อมพร้อมนะครับนะการไปดูการซ้อมนะครับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียก็ไปสังเกตการณ์นะครับดูเองเลยถึงความพร้อมต่างๆมันสัญญาณที่ผมพูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยผมบอกว่าดีที่สุดให้รีบเจรจาสันติภาพนะครับบนโต๊ะเจรจา นะให้มันจบก่อนเพราะดูแล้วเนี่ย ถ้าไม่จบนะครับรัสเซียก็คงไม่อยากจะยื้อนานละก็เป็นไปได้ว่าฤดูหนาวเนี่ยอาจจะหนักขึ้นแรงขึ้นเพราะว่ามีการจัดเตรียมนะทุกสิ่งทุกอย่างไว้นะจนกระทั่ง ถึงกองกำลังนิวเคลียร์นะในกรณีที่รัสเซียถ้าเพลี่ยงพล้ำนะจำเป็นจะต้องสู้รบกับเนโต้นะสู้ไม่ไหวก็จะต้องใช้นิวเคลียร์กันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าให้เน้นเจรจาให้สำเร็จก่อนนะเพราะสิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าถ้าเปิดปฏิบัติการใหญ่ๆหนักๆนะครับแล้วยังไม่อยู่ไม่เกิดการเว้นวรรคนะบนโต๊ะเจรจาเนี่ยอันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับว่าถ้ารัสเซียเร่งเผด็จศึกฤดูหนาวเนี่ยนะแล้วมันไม่เกิดการเว้นวรรค นะสันติภาพขึ้นเนี่ยกับ nato เนี่ยแล้วถ้าไปต่อกับ nato เนี่ยอันตรายโดยเฉพาะการที่วลาดิมีร์ปูตินนะครับได้พูดในงานที่ชื่อว่า One Day Discussion Club เนี่ยก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงว่ารัสเซียนะครับยังยืนหยัดนะที่จะสู้กับทางตะวันตกต่อไป แล้วก็เชื่อว่าทศวรรษนี้เป็นทศวรรษที่อันตรายที่สุดนะครับนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ทางตะวันตกเนี่ยก็ไม่สามารถควบคุมนะแบบเดิมได้อีกต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่ทางรัสเซียมองและรัสเซียก็กำลังทำอยู่นะเพราะนั้นจึงบอกว่าเราต้องติดตามกันต่อไปนะครับ มีสินค้านะครับมาแนะนำกันนะเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับในเดือนพฤศจิกายนหกห้าเนี่ยนะครับ Healthy Snack นะครับขนมเพื่อสุขภาพนะครับผู้ที่ทานขนมเพื่อสุขภาพนี่มีอะไรบ้างที่ทานเล่นได้นะครับผักและผลไม้สดนะครับขนมที่ทำจากธัญพืชข้าวแป้งไม่ขัดขาวไขมันดีจากพืชนะโปรตีนจากพืชนะครับ เน้นวัตถุดิบที่ดีสะอาดปลอดภัยมีประโยชน์มีประโยชน์นะครับจากกลุ่มเกษตรกรอินทรีย์นะครับช่วงโปรโมชั่นพิเศษนะครับชุดเซ็ตนะขนมเพื่อสุขภาพหกอย่างนะครับก็มีหนึ่งถั่วลายเสือสองร้อยห้าสิบกรัมกระปุกละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท สองเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วเกลือสองร้อยกรัมกระปุกละสองร้อยบาท สามคุกกี้เห็ดยามาบูชิตาเกะนะครับกระปุกละสองร้อยสามสิบบาท สี่เห็ดเข็มทองกรอบหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมกระปุกละสามร้อยบาท ห้ากระเจี๊ยบเขียวอบกรอบแพ็คละหกสิบห้าบาทและหกนะครับกล้วยน้ำว้าอบกรอบแพ็คละหกสิบห้าบาทนะครับหกอย่างนี้นะครับราคารวมกัน หนึ่งพันสี่สิบ บาทนะครับพิเศษเหลือเพียงแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับสามารถโทรสั่งหรือแอดไลน์เข้าไปที่ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หกนะครับคุณหนึ่งนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่นะเบอร์โทรติดต่อของผู้รับนะครับและอย่าลืมแจ้งมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ด้วยนะครับท่านก็ได้ราคาโปรโมชั่นนะครับพิเศษสั่งสองชุดนะครับแถมฟรีชามะเขือพวงลดไขมันคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลฟรีสองกล่องนะครับมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับต้องขอขอบคุณนะผู้ที่สนับสนุนนะเกษตรกรอินทรีย์แล้วก็ร่วมสนับสนุนช่องผมมาณที่นี้นะครับก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับก็ขอให้ฟังพี่นิยาก่อนแล้วก็เชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ